นี้สามเดือน
อันนี้สามเดือนสามอาทิตย์
ทำไมเหมือนเก้าเดือนเหรอ
อ๋ออันนี้สามเดือนเหรอ
<laughs> สามเดือนกว่า
อุ้ยแสดงว่าตัวโตมากเลยนะ
โตโตค่ะสูงด้วยงงมากเลยก่อนเป็นสาว
ไม่แฝดเนาะ แฝดไม่ไหว
มาเข้าเรื่องเลย
โอเคนะ
อ่ะสามสอง
ครับ
ค่ะคุณคุณพ่อคุณแม่ลูกสองเป็นไงคะ
หนึ่งไป
ลูกสองแล้วแล้วตอนนี้
ลูกสองแล้วตื่นเต้นอยู่เลยนะครับแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันก็มาตามแผนนะครับ
อืม
แผนคือความตั้งใจของเราสองคนแล้วก็เหมือนแบบ มีลูกแล้วมีความสุขอ่ะมีความสุขจริงๆก็เลยทำให้รู้สึกว่าคนที่สองต้องมาได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้วเลย
ค่ะ เออ
คือตอนแรกแบบว่าพี่แมนเราลองมีหนึ่งคนก่อนเนาะแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเลี้ยงไปหนึ่งคนแล้วอ่ะจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือโชคดีตรงที่ว่าลูกเราอ่ะดูแบบเลี้ยงง่ายแล้วก็น่ารักมากๆทำให้เรารู้สึกว่าพี่แมนอีกคนนึงยังไงดีคะอะไรอย่างนี้ใช่ก็เลยแบบเออวางแผนกันว่าเดี๋ยวพอคนโตใกล้เข้าโรงเรียนจัดสักคนเลยดีไหม
อืม
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะใช่
ครั้งนี้คือลุ้นหลายครั้งไหมคะหรือว่าแบบว่า
ไม่เลย
พอที่ลุ้นแล้วก็ได้
ครั้งเลย
ได้เลย
เลย
ได้เลยใช่
ได้เลยนะครับ
เป๊ะ
ค่ะ
แต่จริงๆก็แอบลุ้นนิดนึงเพราะว่า
เลย
มันก็มีหลายปัจจัยเนาะปัจจัยในเรื่องของแบบการเตรียมตัวครับอย่างเช่นพอ เดี๋ยวปีนี้เนี่ยน้องกราฟเองก็จะเข้าโรงเรียนแล้ว
ใช
นะครับวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวพอเข้าโรงเรียนปุ๊บเราก็ดูคนที่สองต่อ
่
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดผิดแผนไปเนี่ยมันอาจจะต้องมีแบบการอะไรหลายๆอย่างด้วยแล้วปีนี้ก็เป็นปีมังกรด้วยก็เลยมองว่าอยากจะมีลูกปีมังกรซึ่งก็ดีกับเกลแล้วก็ดีกับแมนด้วยนะครับมี
ค่ะ
อืม
ดีด้วยทั้งคู่
ดีกับคุณพ่อซะส่วนใหญ่
เออ
เราต้องให้เขาทำงานแล้วเราเก็บตังค์อ่
อ่า
อ่
า
จริงๆต้องขอบคุณงานวันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยแทบไม่ให้เกลออกงานเลย
า อ่ะเออ
นะครับแล้วมาวันนี้ก็ดูสวยเป็นพิเศษมากๆไม่ไม่ค่อยเห็นเกลแต่งตัวเท่าไหร่
เออ คนที่สามต่อเหรอคะพี่แมนหรือยังไง
เอาเหรอ หมายถึงลูกเหรอครับ
คนอื่น
<laughs> อันนี้จริงๆเราเราคาดหวังเรื่องเพศไหมพี่แมนว่าต้องเป็นลูกชายลูกสาวยังไงคะ
ครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องลูกว่าจะต้องเป็นเพศไหน
อืม
นะครับแต่ก็มีในใจไว้บ้างแล้วว่าอยากจะได้ลูกเพศไหน
อ่า
ก็มีอยู่นะครับเพราะเหมือน
แต่จริงๆคือเหมือนทราบเพศแล้วหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
อันนี้สามารถบอก
เฉลยได้ไหมคะ
ยังไม่
ยัง
เอ
บอก
เออ
เอออุบอิบอุบอิบ
ตามใจไหมฮะเป็นตรงใจที่เราอยากได้ไหมฮะ
เออ
<laughs>
หัวเราะแห้งอยู่นะ
ก็ต้องตรงใจสิตรงใจอยู่แล้วใช่ไหมตรงใจอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
อย่างพี่ชายเขาว่ายังไงบ้างคะตอน
โอ้เขาเห่อะมาก
อืม
คือเขาก็จะคุยกับน้องเขาทุกวันเขาก็จะแบบน้องหิวไหม
อ่า
แล้วก็จะมาทาครีมทาน้ำมันทีทองให้กับให้กับเราแล้วก็แบบน้องเป็นไงฝันดีนะอิ่มไหมกินอะไรหรือยังอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมาจุ๊บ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 
อืม
เออตื่นเต้นกับการมีน้องมากเลยใช่ไหมคะเกล
คือตอนแรกเขาตื่นเต้นแล้วพอสักพักหนึ่งพอมันก็จะมีมันจะมี feel แบบกราฟนอนทับแม่ไม่ได้นะเขาก็จะแบบ
อ่า
กราฟไม่อยากให้แม่มีแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี feel ตามประสาเด็กไปอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็แบบกราฟคะแต่ว่าน้องเป็นอย่างนี้เราก็ค่อยๆอธิบายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอเคครับครับโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แสดงว่ามีการเตรียมตัวเรื่องอะไรกับลูกคนที่สองให้ให้น้องให้ลูกคนแรกเข้าใจเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องปัญหาแบบพอมีสองคนปุ๊บมันจะแบบน้อยใจเรื่องแย่งความรักกันอะไรอย่างเงี้ย
แย่งความรักกันอืม
คือหนูอะไม่รู้ว่าในอนาคต จะมีไหมแต่ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแบบเตรียมมาระดับหนึ่งก็คืออ่านหนังสือให้เขาฟังว่าเออเนี่ยกราฟจะมีน้องกราฟไม่ใช่แบบ หมาหัวเน่านะแม่ก็ยังรักลูกนะแต่ว่าเออเราก็ต้องแบบแบ่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้คืออ่านนิทานเป็นเป็นเป็นปีเนาะที่รัก
อืมอืมค่อน
อืม
อ่านเป็นปีเลยค่ะ
ข้างนานเลย
อืม
ใช่
อืม
กว่าเขาจะเข้าใจแล้วก็ค่อยๆปรับตัวครับตอนแรกก็มีแบบถามทุกวันเลยว่าเนี่ยน้องจะมาแล้วดีใจไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบเขาก็ feel เขาก็เริ่มดีขึ้น
มีตั้งชื่อให้น้องด้วยนะ
รอ
อืม
ใช
มีส่วน่ ร่วม
มีส่วนร่วมเพราะว่าตั้งชื่ออยู่บอกว่าวันนั้นไปไปเที่ยวพัทยากันนี่ยังไม่เล่าให้พี่แมนฟัง เออกราฟถ้ากราฟมีน้องกราฟอยากให้น้องชื่ออะไร อืมออโรล่าอ๋อผู้หญิงชื่อออโรล่าแล้วผู้ชายล่ะแล้ว
อ่า
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายล่ะอืมก้อนเมฆละกันคืออ่านหนังสือก้อนเมฆอยู่แล้วก็แบบอู้เขาเขาเขาแบบเข้าใจคิดเขารู้ว่าเออถ้าแบบผู้หญิงจะเสียงแบบเขาเรียกนะชื่อแบบว่าหวาน
เออ
จะดูละละมุนหวานๆหน่อยผู้ชายก็ดูแมนๆหน่อยอะไรอย่างงี้
หวานดูละมุนละมุนหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็คิดของเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่คุณพ่อคุณแม่มีไว้ในใจหรือยังคะ
ชื่อเหรอคะโอ้ยังไม่มีเลยค่ะ
ยากมากเลยครับเพราะว่าการ
ยากมาก
จะตั้งชื่อลูกเนี่ยครับมันก็ต้องมีความสอดคล้องกับแม่ผมจะเอาความเป็นแม่เป็นหลักนะครับอย่างลูกคนที่คนแรกที่ออกมาคือน้องกราฟเองเนี่ยก็คล้องกับเกรคล้องกับเกลเพราะเกลมาจากสเกลครับแต่ก็เป็นกราฟก็คือจะมีรูปทรงคล้ายๆกันนะครับแล้วผมเองชอบคณิตศาสตร์ด้วยก็
อืม อ่า อ๋อ
อ่า
เลยอยากจะหาอะไรที่มันสอดคล้องกับคนที่สองด้วย
เออ
ก็ค่อนข้างยากไปกว่าเดิมอีก
งั้นฝาก
น้อง
นะครับ
ทุกคนช่วยคิด
พีระมิด
ฝากฝากด้วย
น้องพีระมิด
น้องอะไรนะ
พีระมิด
เอาที
พีระมิด
อยากได้กอไก่ด้วยอ่ะทุกคนช่วย
เอาก็ใกล้
เออ
คิดด้วยได้
เหรอฮะ
ได้กอไก่ด้วย
ไหมอ่า
กลม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อ
จริงเหรอฮะ
เฮ้ย
ก็มีแบบว่า
กรม
ทั้งฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิงที่ list มาอ่ะชื่อนี้ก็ยังมี
อ่า
เอ
อยู่ในใจ
เออแล้วมี
อ
list ไว้ประมาณกี่ชื่อครับพี่เกลพี่แมน
ตอนนี้เหรอส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก สามกับสี่ประมาณโดยเฉลี่ย
อืม
เออ
อืมทั้งหญิงและชายอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วต้องมีต้องมีเรื่องการคำนวณของตัวเลขด้วยไหมฮะพี่แมนว่าชื่อมันจะต้องแบบ
มันก็ต้องมีสิครับ
มงคลนู่นนี่นั่นอ่า
ลูกผมผมก็ต้องคำนวณอยู่แล้วเต็มที่แต่ก็อาจจะต้องแบบดูว่าชื่อต้องต้องเพราะและเรียกง่ายด้วยนะครับก็ไม่ได้สะสะกดยากการันสองตัวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ อืมอืม อ่า
อืมและกำหนดคลอดเมื่อไหร่ครับ
นะครับ
แล้ววันนั้นเราไปคุยกับคุณหมอ
อืม
กรกฎา
ช่วงประมาณปลายกรกฎาคม
ปลายกรกฎา
อืม
ภายไป
เลิกยามดูไว้หมดแล้วใช่ไหมคะหรือยังไง
ครับก็ต้องนิดนึงครับ
เออ
วุฒิแห่งแมนก็ต้องนิดนึงนะครับ
เออทุกอย่างต้องมีการศึกษามาหมดแล้ววางดูดูตำรามา
มี มันต้องมีสิ
ก็
หมด
มี
ตอนไปคุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเออเนี่ยช่วงที่คลอดเนี่ยช่วงนี้ถึงช่วงนี้คุณหมอครับผมมีมาแล้วครับอันดับหนึ่งคือหนึ่งสองสามเราหันไปมองหึ อ๋อโอเคโอเค
แหมคนแรกก็ทำทำเป็น
อืม
ไม่คือคนแรกเรารู้ไงว่าเออเราดูมาด้วยกันแต่คนเนี้ยดูเขาเตรียมตัวตั้งแต่แรกเลยเราก็เลยแบบว่า
ไม่รู้ อ่าฮะ ครับ
เออ
ฮะอ๋อโอเคโอเคอันนี้ก็ได้
อย่างคนนี้มันต่างจากคนแรกไหมคะที่ที่มีน้องเหมือนเรื่องของอารมณ์ต่างๆหรือการแพ้อะครับ
แม่แพ้หรือยังไงไหม
แพ้เหรอแพ้เหมือนกันแต่ว่าคนนี้น้อยกว่า
อืม อื
เพราะว่าเราก็แบบว่าคุยกับเขาเหมือนกันว่า
อืม
อืมแม่มีพี่ชายอีกคนนึงนะถ้ามาก็คือแบบว่าเบาๆกับแม่หน่อยอย่าโหดร้ายกับแม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มาตอนนี้ก็คือยังไม่หายแพ้เลย
อืม เออ
อืมคุณพ่อมีแพ้ไหมคะ
แต่ว่า น้อยกว่า
แพ้แทน
คือน้อยครับไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าสำหรับสำหรับท้องเนี้ยผมผมก็มีลูกคนที่สองเนาะแล้วผมก็รู้สึกว่า
อืม
ดูชิลขึ้น
อืม
ไม่ได้เราเรารู้สึกว่าเกลเก่ง
สบายขึ้น
ด้วยความที่คนคนแรกเนี่ยเราชิลมากชิลมากคือแบบ feel เราสบายพอคนที่สองปั๊บเนี่ยเรามีลูกคนแรกด้วยที่ต้องโฟกัสด้วย
อืม
แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างด้วยเรื่องสภาวะอารมณ์ต่างๆด้วยนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าเกลอะเป็นคนเก่งสำหรับท้องนี้มาก
อืม
นะครับเขาแบบใจเย็นกับหลายๆอย่างในในการที่เขามีน้องคนนี้
อืม
เพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังต้องแบบอาบน้ำให้ลูกนั่งกินข้าวกับลูกลูกแบบอยากให้อุ้มเราก็อุ้มเราก็ทำทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้
เออ อืม
เพราะบางทีเด็กก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไมแม่ไม่อุ้ม
เออ เออ
ทำไมแม่ถึงต้องขึ้นไปพักนอนตอนกลางวัน
เออ
<laughs> หนีไปนอนกลางวัน
ทำไมไม่นอนกับเขาแล้วต้องนอนกับพ่อด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็คือลูกไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่แค่ว่า
เออ เออ
ก็จะมีคำถามเกิด
คำถามเกิดขึ้น
เออ
ขึ้น
แต่เขาก็เข้าใจเข้าใจได้ว่าอ๋อโอเคแม่ต้องไปพักนะ
สงสัย
แม่
แล้ว
เออ
ง่วงแล้วแม่ง่วงก่อนกราฟ
แล้วเขาก็จะเรียน เขาจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกวันนี้เขาเหมือนแบบรู้เรื่องแล้ว
เออ เออ อย่างแพ้อาการแพ้นี่คุณเกลมีแบบเหม็นหน้าสามีบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะตั้งแต่ท้องแรกยันท้องนี้ไม่ไม่เป็นเลย
คือติดเลยสามีต้องอยู่ใกล้ๆหรือยังไงคะ
ไม่เชิงติดก็คือด้วยเหตุด้วยผลปกติเหมือนคนทั่วไป
อ๋อไม่มีสวิงของอารมณ์
อืม
ไม่มีเลยค่ะแล้วก็ข้าวการกินก็อันนี้ท้องนี้อาจจะแปลกนิดหน่อย
อืม เออ
อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่พริกเผาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเป็นคนไม่กินพริกเผา
อ๋อ เออเออเออ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็โอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหล
ว้า
ไม่แต่ท้องนี้ดีนะกินของไม่แพง
เออ
ท้องก่อนหน้านี้กินของแพง
เออ อ๋อ
อยู่ดีๆก็ไปฝึกกินโอมากาเสะเต็มเลยไม่รู้ไปแบบนิมิตตอนไหนว่าแบบเอ๊ะ
อ๋อ
เออ
ท้องนี้ต้องกินโอมากาเสะแล้วก็โอ้แต่ละมื้อก็แพงแต่มื้อนี้บะหมี่สำเร็จรูปก็ถูกหน่อยนะครับเจ็ดบาท
เออ ง่ายเลยทีเนี้ย
แต่เป็น
สิบบาทก็โอเค
เออ
อ๋อใส่น้ำพริกเผาด้วยนะ
เออ
สบายข้อ
เป็นท้องกินของแปลกนี่เหรอครับพี่
เออ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่แบบสมมติว่าอย่างบางอย่างที่เรากินอย่างเช่นขนมปังแบบหน้ากระเทียมอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
เป็นสิ่งที่เราแบบชอบมากๆคือท้องแรกเรากินได้
เออ ไม่กิน
แต่เมื่อวานคือป่าพี่แมนซื้อมาเราก็กินไม่ได้อะไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เออ
ชิ้นเดียวประมาณสองคำก็คือไม่กินแหละ
อืม
ก็
เออ
เห็น
งงเหมือนกันค่ะ
เออเห็นว่าเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่อะรับลูกคนที่สองแล้วคุณเออ
เออเรื่องบ้าน
อันนี้ก็อยู่ในแผนที่วางไว้ว่า
ครับ ก็อยู่ใน plan เพราะว่าด้วยความที่ครอบครัวเอาเอาเอาเรื่องจริงเลยก็คือเราสองคนเนี่ยตอนแต่งงานกันไม่ได้คิด
ใช่ค่ะ
plan ว่าเราจะมีลูกด้วยความที่เกลเองไม่อยากมีเลยเข้าค่ายพุทธบุตรแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่
อ๋อ อืม
พูดแล้วพูดเลย
ได้อยาก
มีใครเคยเข้าป่ะ
ไม่ได้อยากจะมีเด็กออกมาจาก
เอาไปบุญ
จาก
ค่ายพุทธบุตรเปิดตอนแม่คลอดลูกให้ดูเราก็
จาก
อ่า
รู้สึก
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ว่าใช่ไหม
มันจะโหดร้ายน่ากลัว
แล้วเราก็แบบกลัวมากก็คือฝังใจเราก็แบบเฮ้ยเราก็พอพอคบกับพี่แมนไปสักพักนึงเราแบบพี่แมนเกลรู้สึกว่าเกลไม่อยากมีลูกนะอ่ะเขาก็
อ่า
เออ
แบบเอาเหรออืมอืมโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คือพอเราทำบ้านที่ให้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
เออ อืม
ก็คือไม่มีห้องลูกเลยแม้แต่นิดนึงเป็นห้อง entertain พ่อแม่ล้วน
อืม
เอนเตอร์เทน
เออเออ
จริงครับ
ๆห้องดูหนังห้องคาราโอเกะห้องแบบต้อนรับเพื่อนทุกอย่างก็คือ
ห้องฟิตเนสอะไรเงี้ยคือไม่มีของลูกเลย
อืม
ไม่มีเลย พอมีคนแรกโอ้เอาลูกไปไว้ตรงไหนดีนะ
พอ ใช่
อืม
อะไร
ก็เริ่มรู้สึกว่าต้องขยับขยายแล้วแล้วพอเรามีแผนคนที่สองต่อเราก็เลยอยากจะมีอีกสักหลังนึง
ค่ะ
ไม่ใช่อีกสักหลังหรอกก็คือเปลี่ยนย้ายไปหลังที่มันใหญ่ขึ้นก็เลยได้เป็นหลังที่แบบพี่ๆเห็นตามสื่อนั่นแหละ
อืม เออ
อืม
เอออันนี้คืออันเก่านี่คือขายไหมคะหรือว่าเก็บไว้ด้วยพี่แมนหรือยังไงคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ก็จริงๆก็ไม่อยากขายนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเพราะคือบ้านหลังเนี้ยมันมันเป็นแบบความทรงจำที่ดีมากๆคือเกลแต่งงานที่บ้านหลังนี้ด้วย
นะครับอยากเก็บไว้
อืมอืม
เกลถ่ายพรีเวดดิ้งเกล
อ๋อ
รู้สึกว่าทุกๆอย่างใน moment ของทุกมุมบ้านคือมันมีความทรงจำ
อืม
อืม
ใช่ก็เลยแบบเออช่วยกันทำงานหาเงินเยอะๆเราจะได้เก็บ
เออ
เก็บไว้
เอาไว้ทั้งสองหลัง
นี่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไงเดี๋ยวไปพันล้านแล้วไงผลิตภัณฑ์ตัว
เอ
ว้า
นี้เนี่ย
อ
ว
อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องทำธุรกิจอะไรแบบเยอะมากขึ้นเพราะว่าหลัง
มัน
ผมทำทุกอย่างไป
ใหม่ร้อยล้าน
ทำทุกอย่าง
เปิดหลังรถผมมีเสื้อวินด้วย
เหรอ
โอ้โหทำทุก
เฮ้ย
ใช่
ขนาด
อย่าง
ว่างๆผมก็รับอะไร
นั้นเลยเหรอ
เออ
เราเล่น
มันร้อยล้านหรือว่า
ก็ทำทุกอย่างช่วงนี้ก็ทำทุกอย่าง
ทำหมดทุกอย่างทำทุกอย่างไม่เกี่ยงงานห้าบาทสิบบาททำหมด
เออ
เออ
แล้วหลายคนตกใจบางทีผมเข้าไปในบ้านส้มมีไลฟ์ขายของ
อืม เออ
อืม
อ๋อ
ขายน้ำยาล้างจาน
ทำทุกอย่างนะ
เป็น
ขาย
จ๊ะ
พ่อค้าเออ
ทำทุกอย่าง
เอาหมดทำหมดเลยไม่เคยเกี่ยงเลยทุกวันนี้ห้าบาทสิบบาทเอาหมดเลย
เออ
มันอยู่ในงบไหมคะร้อยล้านหรือว่ามันเกินกว่าร้อย
ก็พยายามจะไม่ให้เกินครับ
อืม
นะครับจริงๆแล้วมันจะอาจจะไปแพงเรื่องของของตกแต่งมากกว่านะครับเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับประมาณนั้นแต่ก็ไม่ให้เกินครับคนนี้ก็สายคุมงบอยู่แล้ว
อ๋อ อืม เออ
นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับประมาณ
อันนี้คือหลังใหม่คือมีห้องสำหรับลูกแต่ละคนเลยหรือยังไง
โอ้โหพร้อม
ใช่
ความพร้อม
มีสำหรับแต่ละคนเลยค่ะ
เออ
เตรียมไว้กับคนคนที่สามไหมคะ
และมีสำหรับเราด้วย ก็ถ้าสมมติถ้ามีก็คือมีห้องเหมือนกัน
เผื่อไว้อ่ะ เออ
เออเอาจะมาไว้หลายห้องเลย
ใช่ค่ะใช่ก็คือบอกเพื่อนว่าไม่ต้องมาบ้านไม่ต้องมานอนบ้านให้นอนโซฟาข้างล่าง
เออเออเออ เออ
ยึดห้องรับรองเป็นห้องลูกอีกคนหนึ่งได้เลย
อันนี้ย้ายจะย้ายไปเมื่อไหร่คะพี่แมนหาหลังคลอดเลยหรือยังไงคะ
ต้องดูว่าตกแต่งเสร็จเมื่อไหร่ดีกว่าน่าจะประมาณปีหนึ่งนะคะเพราะตอนนี้ออกแบบอยู่อะค่ะ
อืม อ๋อ
เพราะที่ที่พี่ๆทุกคนเห็นก็คือ
บ้านเปล่า
เป็นบ้านเปล่า
แบบ
ใช
เลยเป็นบ้า
่
อืม
นแบบต้องตกแต่ง
ค่ะ
interior ทั้งหมด
อ๋อก็เหลือแบบว่าตกแต่งภายในถึงจะไป
ครับ
ค่ะ
ทำได้โอเค ได้
เนาะขอบคุณค่
เรียบร้อยขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ะ
ะ
รับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
Welcome to Star Society.